ร่วมงาน Denim Fest วันนี้เพราะว่าลุคเราก็จึ้งมากเลย
ขอบคุณมากค่ะ เป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาร่วมงานของ Central Denim Fest วันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณแบรนด์วลาด้วยที่เลือกแอนมาเป็น Brand Ambassador
แบรนด์แบด
Brand Ambassador ของของ collection ใหม่
ชุดเราวันนี้เราถูกใจมากไหมเห็นเพราะว่าแบบ
ใช่ชอบมากค่ะแอนชอบใส่ชอบใส่กางเกงแบบนี้อยู่แล้ว
กางเกงยีนคือปัง โดนใจมาก
ชอบใส่อะไร baggy baggy ไม่ชอบอะไรรัด เพราะมันใส่ไม่ค่อยแบบสบาย ก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วค่ะ วันธรรมดาของแอนก็เสื้อยืดยีน
เป็นแบบคน casual casual girl
ใช่ ใช่ค่ะ แอนเชื่อว่าความสไตล์มันมากับพวก accessory หรือว่า attitude ของเราที่จะทำให้เราดูเด่นมากขึ้น
ช่วงนี้เป็นไงวิ่งงานฉ่ำมากทั้งงาน่ลากงานหลวงเลย
ใช เพิ่งกลับมาจากมินนิโซตาประมาณสามวันแล้ว เดี๋ยววันอังคารก็จะไปเทอร์กีต่อ
อืม
ใช่ค่ะใช่
เราฉ่ำแบบรู้สึก เหนื่อยไหมคะกับงาน
ไม่ไม่เหนื่อยค่ะ แต่ว่ามันง่วงนอนมากกว่า <laughs> เพราะว่ายัง jet lag อยู่แต่ว่าสู้ค่ะ ยังมีแบบมันเป็นประสบการณ์ที่ที่แบบ exciting สำหรับแอนนะก็ have fun
เราแบบมีวิธีบูสต์ตัวเองยังไงไหมเพราะว่าเราวิ่งงาน ทั้งในทั้งนอกประจำเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ การ boost ก็เหมือนแบบเราบอกตัวเองว่าเรา ตื่นเต้นสำหรับ เอ่อ อะไรในงาน ว่าโอเคเราจะเดินทางไปประเทศใหม่ หรือว่าเราจะไปเจอคนดีไซเนอร์คนนี้ หรือว่าเราจะไปทำกิจกรรมกิจกรรมแบบนี้ มันก็จะทำให้เราสร้างแบบ optimistic mindset ด้วยค่ะ อย่างเช่นไปตุรกีก็จะไป hot air balloon จะไปดูนู่นนี่นู่นนี่ก็ตื่นเต้นด้วย
อืม ก็คือแบบเรา ตั้งแต่เราวิ่งงานมาเราทำมาทุกอย่างแล้วทั้งเล่นหนังเล่น เล่นอะไรอย่างเงี้ยเราแบบรู้สึกชอบอะไรเป็นพิเศษเงี้ย
เอ่อชอบชอบทุกอย่างค่ะยังไม่มีโอกาสร้องเพลงอยากอยากลองบ้าง
เออ
เรื่องหนังก็แค่แว็บเดียว แต่ว่าก็มีความสุขในด้านนั้นด้วยค่ะยังเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับแอนแล้วก็ตื่นเต้นยังไม่รู้ว่าถ้าจะดีหรือไม่ดีแต่ว่าชอบชอบค่ะชอบทุกอย่าง
แอนโทเนียถามถึง Miss Universe ปีนี้หน่อย
ค่ะ
กำลังจะเริ่มแล้วเป็นยังไง
อะไรนะคะ
กำลังจะเริ่ม
Miss Universe ปีนี้อยาก
อ๋อใช่ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นเอ่อ เข้าสู่การแข่งขันของ Miss Universe Thailand นะคะ ก็ฝากให้ทุกคนลุ้นตามตามแอนไปด้วยว่าใครจะเป็นผู้ชนะคนใหม่ที่จะถือมงกุฎของมาวาดนะคะ ก็ แอนก็ตื่นเต้นค่ะ เป็นแบบ bitter sweet moment นิดนึง แต่ว่าแอนเชื่อว่าคนที่ชนะก็จะเป็นคนที่เหมาะสมกับองค์กรมากที่สุดค่ะ ก็ฝากทุกคนเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้ทุกผู้เข้าประกวดด้วยนะ
อย่างเราเองในฐานะรุ่นพี่เตรียมส่งไม้ต่อให้กับน้องยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่เตรียมส่งไม้ต่อให้กับน้องๆยังไงบ้าง
ก็แอนพยายามทำ Leading by example ค่ะ แอนไม่อยากให้รุ่นน้องมาคิดว่าต้องเป็นแบบแอนหรือว่าต้องทำตามแอน เพราะว่าจริงๆเราสวยเรามีพลังในรูปแบบของตัวเอง เราอยากให้ทุกคนมาเป็นตัวตัวตัวของตัวของตัว
ตัวของตัวเอง
yeah
Be yourself
be yourself
yeah
เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด แล้วก็ embrace authenticity ที่เรามีข้างในเราอยู่แล้วแล้วก็ให้มัน shine เอง
ในฐานะที่เราเป็นกรรมการด้วยไงเรามีแบบเกมของเราไหมคะกับ Miss Universe สองพันยี่สิบสี่นี้
And actually หนูคิดว่าหนูแอนไม่ได้เป็นกรรมการสำหรับวัน final
เออ
ก็ดีแล้วเพราะว่าอยากเลือกทุกคนอยู่แล้วใช่เลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้ใช่ไหม เราพูด
แอบแอบใจหายไหมคะใกล้จะถึงเวลาที่เราจะต้อง
อำลาตำแหน่ง
นิดนึงค่ะนิดนึงแอบแบบ sad นิดนึงแต่ว่ายังมีอีกหลายอย่างที่ที่เรายังทำได้ด้วยกัน แล้วก็ไปต่อได้ค่ะก็ sad but happy happy but sad <laughs>
พูดถึงบทบาทกรรมการล่าสุดดราม่า Mister Global อะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกไงเพราะว่าหลายคนก็พูดถึงเหตุการณ์นี้ว่าค่อนข้างมากในโลกโซเชียล
อืมค่ะ จริงๆ แอนเชื่อว่าอืมทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยเหตุผล แล้วก็เราต้องจำไว้ว่าในฐานะที่เรามาประกวด เราต้องมีการ respect กันและกัน แล้วอืม age อายุของเรามันไม่ได้แปลว่าเราเหนือหรือต่ำกว่าใคร เราต้องให้ respect ให้กัน แล้วก็ต้องจำไว้ว่าโอเคเรามาในการแข่งขัน เราควรที่จะมี mindset แบบไหน เรามาเป็นกรรมการเราต้องมี mindset แบบไหน คือไม่มีใครถูกหรือผิด แต่ว่าอยากให้ทุกคน respect กัน แล้วก็จำไว้ว่าการที่เรามา blame victim มันไม่ใช่สิ่งที่ถูก แค่เพราะว่าเราเข้าข้างคนที่แบบนี้ พวกเขาเป็นคนแบบนี้ มันไม่ใช่ข้อแม้สำหรับเขาที่จะมาเป็นที่จะมา react in a certain way แอนไม่ได้ชี้นิ้วให้ใครนะคะ แต่ว่าแอนแค่อธิบายว่า when something happens, we don't blame the victim because we want to find an excuse for the person who did the did the action. ทุกคนต้องอยู่เท่าเทียมกันหมดเลย แล้วก็เราต้องเข้าใจว่า story ของใครมันมาจากไหน เพื่อที่จะทำให้เขามา react แบบนั้น ก็มันเกี่ยวกับ respect มากกว่าค่ะ แต่ว่าแอนก็เห็นบ้างว่ามันมีฉีกถูกหรือผิด แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนจำไว้ว่ามันก็คือการแข่งขันด้วยอะค่ะ
หลายคนฟาดหลายคนบอกแอนโทเนียฟาดฉ่ำว่ามีสคริปต์สคริปต์นี้หรือเปล่าอะไร
อันนี้ <laughs> ไม่มีสคริปต์ค่ะ แต่ว่าแอน passionate ในในเรื่องแบบนี้มาก เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ผู้หญิงโดนมาเยอะมาก การที่แบบไม่ได้อยากชี้นิ้ว แต่ว่าผู้หญิงโดนเยอะมากการพูดแบบนี้กับตอนผู้ชายพูดแบบนี้ใส่ผู้หญิง แล้วเราคิดว่ามันโอเค เพราะว่าเขาเป็นผู้ชาย ซึ่งมันไม่โอเค เราต้อง respect กัน แล้วเราต้องจำไว้ว่า like the way you talk to someone should not depend on their gender or their age or or who they are มันต้องมาแบบเท่าเทียมกัน
มีอะไรอยากฝากถึงกรณีไหมเพราะว่าตอนนี้สังคมเราก็เรื่องความเท่าเทียมมันก็ค่อนข้างที่จะ
ใช่ค่ะแอนเชื่อว่าถ้าเราอยากการเอ่อถ้าเราอยากการเท่าเทียมกัน yeah
เท่าเทียมกัน
<laughs> if we want equality ใช่ไหมคะ we need to start with ourselves. We can't force something to happen if we don't do it first. แล้วในเรื่องของกรณี this situation ขอให้มันผ่านไป
อืม
เพราะว่ามันอยู่ในแค่ณเวลานั้น แล้วมันไม่ได้จะ determine อะไรในในอนาคตเลย แต่ว่าอยากให้เป็น example ให้ทุกคนจำไว้ว่าตอนที่เราคุยกับใคร หรือว่าเราเรามาในบทบาทยังไง เราต้อง respect คนที่เราคุยด้วย แล้วก็ respect ทุกอย่างในใน situation ด้วย
อืมสุดท้ายให้ฝากผลงานเร็วๆนี้หน่อยผลงานที่ผ่านมา
ก็จริงๆ ช่วงนี้แอนเดินทางบ่อยมากแล้วก็มันเป็นแบบ แต่ว่ามีหลายอย่างที่แอนยังบอกไม่ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโป๊ะ
อืม Keep Secret เนาะ
yes แต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี something for you to enjoy
เอ อ เอออาฝากผลงานวันนี้หน่อย
ค่ะก็ฝากทุกคนมาที่ Denim Fest นะคะ มาดูแบรนด์วาลานะคะ Denim Jeans ที่เข้าในรูปแบบแล้วก็ความสวยของทุกคนนะคะ ก็ฝากทุกคนมาเชียร์มามาดูแล้วก็มาซื้อกันเยอะๆนะคะ
โอเคค่ะอินเสิร์ตค่ะ
ขอบคุณค่ะ